ครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเย็นของวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด วันอาทิตย์นะครับ ก็เรามาถึงแล้วครับอำเภอคูเมืองนะครับ ส่งร่างคุณป้าไลนะครับ อันนี้ครับ มาที่บ้านเนี่ยครับ ถึงแล้วครับ ถึงว่าตอน ห้าโมงสิบเจ็ดนาที นี่ขยับรถไปจอดไว้ก่อนครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็มาเจอน้องชายของป้าไลแกนะครับ ที่รอรับ ร่างป้าไลอยู่ครับ ทำพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับผมก็เขาให้อยู่ ทานข้าวก่อนนะครับ ให้อยู่ทานข้าวทานอะไรก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินทางกลับ นี่ครับอำเภอคูเมืองครับ จังหวัดบุรีรัมย์
ข้าวกินน้ำก่อนนะค่อยกลับ
ครับผม ครับ มาถึงที่เรียบร้อย ครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับผม ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ ก็มาถึงอำเภอคูเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่งร่างคุณป้าไลนะครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ช่องแสบถ่ายทั่วครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ